สวัสดีครับผมก็พบกันครับอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้ก็จะลองมาสำรวจเรื่องของคะแนนตัวปืนเป็นตลาดกลุ่มของปืนมือสองนะครับแบ่งเป็นปืนลูกโม่แล้วก็ปืนกึ่งอัตโนมัตินะลองดูนะครับว่าถ้าเพื่อนสมาชิกนะครับบางท่านเนี่ยสนใจนะครับที่อยากจะลองจับในเรื่องของปืนมือสองเนี่ยปืนเหล่านี้จะมีคะแนนเนี่ยอยู่ในช่วงเหวี่ยงเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เป็นช่วงคะแนนนะครับอาจจะไม่ได้เป๊ะเนื่องจากว่าในการรวบรวมข้อมูลของผมเนี่ยผมก็สำรวจมาจากหนึ่งคือเว็บนะครับ Gun Gallery in Thailand สองก็คือตามหน้าเพจนะครับการอินสามก็คือตามเพจนะครับปืนต่างๆที่พอจะมีข้อมูลนะสามแหล่งข้อมูลนี้ก็ลองเอามาผนวกรวมกันแล้วก็ตีเป็นค่าเฉลี่ยนะเอามาพูดคุยนะครับผ่านทางคลิปนี้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดในการหยิบจับหรือว่านำปืนออกมาทุกครั้งก็คือเรื่องของการตรวจสอบความปลอดภัยแต่เนื่องจากว่าจำนวนปืนที่ค่อนข้างมากนะครับบนโต๊ะนี้ผมเนี่ยทำการตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วยกตัวอย่างเช่นนะครับหยิบถือปืนนะครับกระบอกนี้ นะ ซี แซด Shadow One นะครับสิ่งที่ผมทำก็คือปลดแมกกาซีนทำการดึงสไลด์ตรวจเช็คในรังเพลิงนะครับว่าไม่มีกระสุน ทำแบบนี้ทุกกระบอกนะครับในปืนกึ่งอัตโนมัติ ถ้าเป็นปืนลูกโม่นะครับเช่นกระบอกนี้ จับถือปืนนะครับนิ้วอยู่นอกกลไกเปิดโม่ ตรวจเช็คดูให้ดีครับ เนี่ยดูให้ดีเลย จากนั้นก็ปิดโม่แล้วก็วาง ทุกกระบอกเนี่ยทำเหมือนกันหมดนะเพราะนั้นก็สบายใจหายห่วงนะครับทีนี้เริ่มต้นจากกลุ่มของปืนลูกโม่ก่อน นะกลุ่มของปืนลูกโม่เนี่ยถือว่าเป็นปืนตัวเลือกแรกๆนะครับของสุภาพสตรีหรือของสุภาพบุรุษนะครับที่รู้สึกว่าอยากจะมีปืนเอาไว้ติดบ้าน ไม่เน้นนะครับในเรื่องของการยิงเชิงรุกก็คือเน้นการป้องกันตัวโดยกระบอกแรกเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ ค่ายทวรัตน์นะครับแบบนี้ นะ จะมีคะแนนนะครับตัวปืนเนี่ยเท่าที่ผมเนี่ยทราบนะครับจะอยู่ในช่วงของประมาณ ห้าสิบ เค ห้าสิบ เค นะครับโดยประมาณ ตลาดของปืนมือสองนะครับบวกลบประมาณสัก ห้าพัน อาจจะเป็น สี่หมื่นห้าพัน หรือ ห้าหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะครับปืนแบบนี้ กระสุนที่ใช้ก็คือขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ เน้นในเชิงของการป้องกันตัว นะครับแล้วก็การฝึกซ้อมในสนามยิงปืนเนื่องจากว่ากระสุนที่ราคาค่อนข้างประหยัดนะครับกระสุนแบบนี้นัดหนึ่งก็มาสักไม่เกินสิบบาท นะไม่เกินสิบบาทนะครับต่อนัดหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นปืนที่เอาไว้ฝึกซ้อมได้ค่อนข้างบ่อย นะอันนี้ก็คือเป็นปืนจุดสองสองนะครับ ความยาวกล้องสองนิ้วนะฮะต่อไปนะครับอีกหนึ่งกระบอกนะครับค่ายเดียวกัน ก็คือค่ายเทารัตนะครับ โมเดลอาจจะใกล้เคียงนะครับ แบบนี้ ปืนปลอดภัยนะ เป็น Taurus Tracker นะครับ โมเดลก็คือ เก้าเก้าสอง นะตัวปืนนะครับ ความยาวกล้อง สี่ นิ้ว มันจะมี สี่ นิ้วกับ หก นิ้วนะ ตลาดปืนมือสองนะครับ จะอยู่ที่โดยประมาณ หกสิบ เค โดยประมาณ นะครับ หกสิบ เค หรืออาจจะเพิ่มขึ้นลดลงนิดหน่อย นะเล็กน้อยนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของการสับเปลี่ยนโม่นะทั้งจุดสองสอง แอล อาร์ แล้วก็ Magnum รวมไปถึงนะครับ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ หกเก้าสอง หกเก้าสอง เนี่ยรู้สึกว่าก็น่าจะยังคงมีอยู่นะครับที่ร้านปืนเนรมิต อันนี้ลองสืบค้นดูที่ร้านปืนเนรมิตนะครับ หกเก้าสอง เนี่ย จะจุได้นะครับก็คือ สอง ขนาด มีทั้ง เก้า มม แล้วก็จุดสามห้าเจ็ด แมกนัมนะตัวคะแนนเนี่ยอยู่ประมาณสัก หกสิบ ปลายๆ หกสิบ ปลายๆหรือ เจ็ดสิบ ต้นๆ ลองดูนะครับ ลองเช็คดู นะก็ถือว่าน่าสนใจนะครับในเรื่องของความคุ้มค่า เพราะว่ากระบอกเดียวเนี่ยสามารถยิงได้หลายขนาดนะอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียว กระบอกต่อมานะครับ กระบอกนี้ Smith and Wesson นะโมเดลนะครับ อันนี้ก็คือ เอ็ม สามสิบหก ถ้าเป็นปืนนะครับ Smith and Wesson ทั้ง เอ็ม สามสิบหก หรือว่า สิบห้าขีดห้า นะครับที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะทั้งสองโมเดลนี้นะครับ เท่าที่ผมทราบในเรื่องของคะแนนตลาดปืนมือสองเนี่ยจะมีคะแนนวิ่งอยู่นะวิ่งอยู่ที่โดยประมาณนะครับ ห้าสิบ ประมาณสัก ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง อันนี้คือเป็นตัวตั้งนะครับ อาจจะบวกขึ้นไปหรือว่าลดลงมา ก็จะมีคะแนนที่ใกล้เคียงนะครับกับจุดสองที่พูดไปเมื่อตอนต้นนะไม่มั่นใจว่าทำไมถึงใกล้กัน แต่ก็อยู่ประมาณนั้นนะครับ สี่สิบ ปลายๆนะครับ ห้าสิบ ต้นๆ เห็นนะพบเห็นได้นะครับทางนี้ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับตัวปืนด้วยนะกระบอกนี้ผมชอบนะครับ เพราะว่าเล็กกระทัดรัดดีมากเลย นะเจ้าตัว ลูกโม่นะครับขนาดจุดสามแปด จุได้อันนี้คือ ห้า นัด นะครับ ถ้าเป็นตัว โมเดล สิบห้า นะครับกระบอกนู้น ก็จะจุได้ หก นัด จะเป็นโครง เค นะเช่นกันนะครับ คะแนนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บวกลบ ปืนลูกโม่เนี่ยขนาดจุดสามแปดนะครับ แล้วก็จุดสองสองเนี่ยคะแนนใกล้เคียงกัน ห้าสิบ นะบวกลบเล็กน้อยอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าผ่าน ถือว่าไม่ได้แรงมากนะครับในเรื่องของคะแนนตัวปืน ต่อมานะครับขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมที่เห็นอยู่ ตรงนี้ อึ๊บ ปืนปลอดภัยนะครับ สามห้าเจ็ดแมกนัมคะแนนตัวปืนนะครับจะวิ่งอยู่ราวๆเจ็ดสิบ บวกลบ ราวๆนั้นนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นไปถึง แปดสิบ เก้าสิบ ขึ้นอยู่กับโมเดล ขึ้นอยู่กับสภาพแต่ว่าตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่โดยประมาณเนี่ย เจ็ดสิบ เค คำว่า K ก็คือหนึ่ง หนึ่งพัน นะครับ หรือว่าศูนย์ สามตัว เจ็ดสิบ ก็คือ เจ็ดสิบ แล้วก็ศูนย์ สามตัว ดังนั้นก็คือ เจ็ดหมื่น นั่นเอง นะ แบบนี้ก็ลองดูนะครับ ถ้าสมมติว่าอยากจับ สามห้าเจ็ด แมกนัมดูที่ตลาดมือสองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบ เค นะโดยประมาณนะครับ สวยงามทีเดียวนะเป็นปืนที่หลายคนเนี่ย เฝ้าใฝ่ฝันนะครับว่าอยากจะได้ไว้ในครอบครอง สักครั้งหนึ่ง นะฮะอาพาน ต่อไปนะครับทีนี้มาดูในกลุ่มของปืนกึ่งอัตโนมัติกัน นะครับกระบอกแรกนะครับที่โอ้โห เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับก็คือตระกูลของปืนโพลิเมอร์ปืนกล็อกนะครับแบบนี้ นะฮะคะแนนนะครับที่ผมเห็นเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณหกสิบ บวกลบ หกสิบ เค นะครับแบบเนี้ยบวกลบ นะก็ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างประหยัดนะพอสมควรเพราะว่าในเรื่องของปืนมือหนึ่งหน้าร้าน นะปืนก๊อกแบบนี้ก็จะมีคะแนนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย เค ขึ้นไป นะห่างก็หลายหมื่นอยู่นะครับมือสองก็น่าสนใจนะครับข้อดีมีหลายอย่างนะในเรื่องของการจับถือไม่ต้องกลัวสนิมนะครับน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาการดูแลที่ค่อนข้างง่าย ก็เหมาะสำหรับเป็นปืนใช้งานไม่ต้องดูแลมันมากนะครับกระบอกนี้ ผ่านไปนะครับปืนกล็อกหกสิบ บวกลบ ต่อมานะครับเป็นปืนขนาดจุดสองสอง นะปืนสั้นนะครับแทบจะไม่เห็น นะในตลาดปืนมือสองน้อยมากนะครับน้อยมากส่วนใหญ่ก็จะเป็น Ruger Mark Four Mark Three พอเห็นอยู่นะครับแต่ว่าปืนแบบนี้ผมไม่เห็นแล้วนะในส่วนของคะแนนปืนสั้นจุดสองสองนะครับแบบนี้ก็จะมีคะแนนค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะครับเท่าที่เห็นอยู่เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เค นะโดยประมาณนะครับ แปดสิบ เค ถือว่าแรงนะไม่น่าเชื่อนะครับว่าจุดสองสองเนี่ยแรงกว่าขนาดเก้ามิลลิเมตรนะอันนี้ก็แปลก ไม่รู้เพราะเหตุผลอะไรนะครับอาจจะด้วยที่ว่าตัวปืนเนี่ยหายากหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับไม่มั่นใจ นะค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะครับเทียบเนี่ยเหมือนกับปืนมือหนึ่งเลย คล้ายๆแบบนั้นนะครับ กระบอกต่อมายอดนิยมเลยของคนไทย นี่นะครับปืนโค้ แบบนี้ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะแบบนี้นะครับถ้าเผื่อว่าสภาพตัวปืนที่ไม่ได้ใหม่ ไม่ได้ใหม่ก็คือค่อนข้างเก่านะครับใช้งานมาพอสมควรเก่าๆหน่อยนะครับเท่าที่เห็นอยู่เนี่ยเขาก็จะปล่อยกันนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เค นะแบบเนี้ย ประมาณ เจ็ดสิบ เค นะครับดังนั้นเนี่ยคนที่รับมาก็ต้องดูที่เรื่องของสภาพตัวปืนและอาจจะมาทำผิวใหม่ นะก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับเพราะว่าปืนใหม่หน้าร้านเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยขึ้นไปแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อย เค ขึ้นไป เฉียดเฉียดนะครับเกือบ สองร้อย เค หรือเกือบ สองแสน นะถ้าเผื่อว่าปืนมือสองก็จะโอ้โห ประหยัดไปเยอะเลยแล้วก็เอามาทำผิวใหม่นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะปืนแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็นปืน Sig Sauer อ่า กระบอกแบบนี้ ไม่เห็นในตลาดปืนมือสองเนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่ามันคือปืนสวัสดิการของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับปืน Sig Sauer แบบนี้ไม่สามารถที่จะโอนได้เขาจะเขียนที่ป สี่ นะครับชัดเจนเลยว่าห้ามโอนยกเว้นตกทอดทางมรดกเท่านั้น นะดังนั้นคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยจะต้องเสียชีวิตก่อนนะครับจึงจะทำการโอนปืนกระบอกนั้นได้ จึงไม่เห็นในตลาดปืนมือสองแต่ก่อนหน้านั้นเน่ยเคยเห็นนะครับในมือหนึ่ง นะเข้ามานะครับเคยเห็นอยู่ ในเรื่องของราคานะครับเท่าที่ทราบเนี่ยอยู่ที่ในช่วงนั้นคือประมาณสักแปดสิบกลางๆแปดสิบกลางๆนะครับมือหนึ่งหน้าร้านแต่มือสองไม่เห็น นะไม่เห็นใครที่จะรับปืนนะครับ Sig Sauer แบบนี้ก็ต้องดูที่ป สี่ ให้ดีว่าโอนได้หรือไม่ นะเรายิ่งโอนลอยมานะครับ ต้องเช็คดูให้ดีนะว่ามันโอนได้จริงหรือเปล่า นะเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับก็เช็คดูนะ แล้วแต่การตกลงนะครับผมเห็นเนี่ยบางท่านก็ปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบ เค บางท่านนะครับปล่อยอยู่ประมาณนั้น กระบอกต่อมานะครับตระกูล ซี แซด นะคนไทยก็จะนิยมมากๆนะครับ ซี แซด แบบนี้นะ ตัวคะแนนนะครับของตระกูล ซี แซด เนี่ยอยู่ราวๆนะครับอยู่ที่ประมาณหกสิบกลางๆถึงแปดสิบลงมา หกสิบกลางถึงแปดสิบลงมา ในปืนมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เจ็ดสิบห้า Compact นะครับ เอส พี ศูนย์หนึ่ง นะครับหรือว่าตัว Shadow วัน แบบนี้อาจจะเป็นตัว Omega เนี่ยอยู่ในช่วงของ หกสิบห้าถึงแปดสิบ ลงมานะครับปืนเหล็กล้วน ซี แซด สวยงามมากๆนะครับคือคนไทยเนี่ยชอบปืนที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับแบบนี้นะหกสิบห้าถึงแปดสิบ ลงมา ในเรื่องของคะแนนนะครับปืนมือสอง อ่า แล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้แถม ปืน หักลำไทยประดิษฐ์นะครับมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเน้นย้ำนะว่าเป็นปืนที่มีทะเบียนถามว่าเขาเล่นกันอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ปืนแบบนี้ ข้อมูลนะครับเท่าที่ทราบเนี่ยจะวิ่งอยู่โดยประมาณนะครับ สิบ เค สิบ เค ก็คือ หนึ่งหมื่น นะ หนึ่งหมื่น นะครับไม่เกิน ยี่สิบ เค อยู่แค่นี้ นะ อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น นะครับถ้าเผื่อว่าใครที่ชอบนะครับในปืนไทยๆเน้นย้ำว่าต้องมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย นะเน้นย้ำนะครับคะแนนเนี่ยอยู่ในช่วงนั้นนะครับ สิบถึงยี่สิบ เค นะก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับประกอบการตัดสินใจนะสำหรับใครที่อยากจะลองนะครับดูเรื่องของปืนมือสองแต่สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะเน้นย้ำก็คือเรื่องของการโอน นะทำให้ถูกต้องนะครับตามกระบวนการ คือไปขอปสามให้เรียบร้อยก่อน จึงค่อยรับตัวปืนมาไว้ในครอบครอง อย่าด่วนใจเร็วนะครับ ที่เอาตัวปืนเนี่ยไว้กับตัว แล้วเป็นการโอนลอยกัน อันนี้พลาดมานักต่อนักแล้วนะเน้นย้ำประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ